เอาละครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมยิงปืนนะครับ ก็ผมยังเลเวล6เนาะยังไม่มากเพราะผมเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ เล่นไปถึงด่านไหนตอนไหนแล้วไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมก็จะมาเล่นต่อนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผมไปดูกันเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  ไปดูเอ้ยไม่ใช่ ไป ไปออกซะงั้น โอเคครับผมก็เมื่อกี้ผมจะไปดูอุปกรณ์นะผมไปซื้อออกสักหน่อย ไปดูอุปกรณ์หน่อย มันไม่ โอเคก็ครบถ้วนดีไปเริ่มการต่อสู้กันเลยนะฮะ อยู่ในด่านเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ในด่าน เสียใจ เริ่มเล่นกันเลยครับ go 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 คือมันโคตรหนุกอะเกมเขาเลย เฮ้ยแหลก แหลก เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลก แหลก โอ้ยแหลกเออ เดี๋ยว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  แหลกชิบหายเลย โอ้ แหลกโอ้โห โอ้ยแหลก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  เดี๋ยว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 มันแหลกยิงมั่วหมดแล้วเนี่ย มันแหลกยังไงอย่างนี้ครับ โอเค เออ โคตรแหลกอ่ะ เอ้ยตายเลยแม่งโคตรแหลกว่ะ คือจริงๆนี่ ถ้าคือว่ามันไม่แหลกนี่ผมฆ่าหลายตัวแล้วนะ แม่งนี่มันโคตรแหลกเลยให้ตายสิมัน เล่นไม่ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหน้าเลยมาหน้าเลยเนาะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย ชึบเออไม่มีคนนี่หว่า คือเอ๊ะเห็นใครเดินผ่าน เห็นใครเดินผ่านยิง ยิง เอาเข้าไป ตายเลยไหมตายเลยเห็นตายเลยตายเลย เฮ้ยเฮ้ย แหลก ชั่วโมงคิว นี่ดิยิง ยิง ยิง ไหนใครยิงมา ยิง ยิง ยิงยิงยิง เมื่อไหร่จะชนะวะเนี่ย นานชิบหายเลย ตายเลย เอ้ย โอ้โห แม่ทำอะไรไม่รู้หลังบ้านครับโครมครามหมดเลยนะครับต้องขอไปกันด้วย แต่ตอนนี้แม่งแหลกโอ้มาชักอะไรลูกสูกันอะ ตอนนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเวลาผมหมดแล้วเวลาของผมหมดแล้วนะครับก็สวัสดีครับขอเล่นเกมนี้สนุกนะครับสวัสดีครับ